สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 109 แล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะฝากช่องทางติดต่อนัดหน่อยนะคะเบอร์โทรนะคะพี่ 0626172609 และพี่ท่านใดนะคะสแกน QR code นะสแกนได้เลยจ้าเบอร์นี้จ้า98ร้านนัดพระเครื่องค่ะนะคะมีเบอร์เดียวนะคะพี่ค่ะ 0626172609 ค่ะสแกน QR code ได้เลยจ้าเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะสแกน QR code เสร็จแล้วนะคะส่งสติกเกอร์นิดนึงค่ะพี่มันจะเด้งขึ้นเครื่องนัดเลยนะคะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่นะคะชมองค์แรกก่อนจากพระบูชาวันนี้นะคะมี2องค์นะคะสวยทั้งคู่เลยค่ะพี่ขาค่ะเป็นรัตนะนะคะสังกระจายค่ะสวยมากค่ะพี่ชมนะพิมพ์อุ้มบาทนะสมบูรณ์จ้ะสมบูรณ์พูนสุขเลยหลวงพ่อก็สวยจ้ะพี่ชมนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวนะจะให้พี่ชมรอบๆองค์พระก่อนชมเสร็จแล้ววัดขนาดนะจ๊ะพี่จ๋ารอสักครู่นะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่อุ้มบาทแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะพี่ขาด้านข้างขององค์หลวงพ่อนะนี่ค่ะพระสังกระจายนะคะพี่ค่ะสวยมากค่ะองค์นี้นะคะเป็นรัตนอยุธยานะคะพี่นี่ค่ะ ยกให้ดูแบบนี้นะคะแต่น้ำหนักหนักมากค่ะมือถึงกระฟุดละค่ะพี่ขานี่ค่ะนี่จ้ะ จริงจ้ะพี่ กั้นหายใจอึบๆเลยเพราะว่าหนักจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะพี่ดูนะ สวยงามจ้ะพี่ตั้งบนฝ่ามือแบบนี้อยากให้พี่เห็นถึงความชัดเจนค่ะความสวยงามขององค์พระค่ะพี่ขาเห็นไหมคะจะให้ดูองค์ตรงหน้าองค์พระนะคะพี่นี่สวยแบบนี้จ้ะพี่สมบูรณ์จ้ะ นี่นะคะที่นิ้วมือนะคะพี่นิ้วมือก็สวยสมบูรณ์จ้ะพี่ ไฟจะสะท้อนหน่อยนะคะพี่ถ้าเป็นเนื้อทองหรืออะไรแบบนี้ค่ะสปอตไลท์จะสะท้อนค่ะพี่ขาเนี่ย ชมนะจ๊ะพี่นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ ให้พี่ชมชัดๆเลยเดี๋ยวจะให้พี่ซูมให้ชมตรงหน้าองค์พระนะคะพี่ขานี่ค่ะ ไฟสะท้อนนะจ๊ะพี่ นี่สวยสมบูรณ์นะคะพี่ยิ้มหวานจ้ะพี่สวยมากจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานนะคะพี่เป็นดินไทยนะคะนี่ดินไทยเนื้อดินถือว่าสวยมากอยู่ครบเลยค่ะพี่ นี่พี่ท่านใดได้ไปนะไม่น่าผิดหวังหรอกพี่สวยจริงๆจ้ะนี่ค่ะสวยงามที่สุดเลยพี่ชมนะ จ้ะพี่ สังกระจายองค์นี้นะคะมีน้ำหนักมากเลยค่ะพี่น้ำหนักดีมากค่ะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ค่ะ นะคะเดี๋ยววัดขนาดให้พี่นะหน้าตักขององค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่5นิ้วเลยจ้ะตามนี้เลยพี่เห็นเลยนะตามนี้เลยจ้ะตรงฐานนี้นะ5นิ้วเลยจ้ะพี่หน้าตักบนนะความสูงขององค์พระนะจ๊ะขออนุญาตจับแบบนี้นะคะพี่9นิ้วจ้ะพี่จ๋า9นิ้ว9นิ้วนะ9นิ้ว8นิ้วกว่าๆไม่ขาดค่ะเฉียดนิดเดียว9นิ้วเลยจ้ะพี่ตามภาพแบบนี้เลยจ้ะพี่ค่ะพี่ค่ะสังกระจายองค์นี้นะคะพี่อยู่ที่ 2,800 นะคะพี่ราคาสูงหน่อยจะสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ 2,800 นะคะพี่โอนเงินสดเราส่งฟรีนะคะพี่มีพระซึ่งเป็นพระของแถมให้หรือพระของขวัญให้ด้วยนะคะพี่ค่ะนี่ ค่ะพี่ท่านใดชมแล้วชอบนะได้เลยค่ะ EP นี้นะคะ EP ที่109นะมี2องค์นะคะพี่ขาสวยมากค่ะรัตนะองค์นี้สวยมากหน้าตัก5นิ้วนะคะพี่ขาสูง9นิ้วโดยประมาณนะคะพี่โดย9นิ้วประมาณขาดนิดเดียวค่ะขาดนิดเดียวคือความสูงคือได้เลยจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า อ่ะรัตนะค่ะอุ้มบาทเช่นกันจ้ะพี่ อุ้มบาทเช่นกันองค์นี้จะองค์ใหญ่นะคะพี่เดี๋ยวชมนะพักหน้า องค์พระนะคะพี่นี่ค่ะ ไล่มาเลยนะคะพี่ขาไล่มาเลยนี่จ้ะมือนะคะพี่ที่นิ้วองค์พระนะคะยังสมบูรณ์สวยงามเลยค่ะพี่นี่เป็นพิงอุ้มบาทเลยค่ะพี่ในบาทเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่จ้าสมบูรณ์เช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ สวยงามค่ะพี่ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่องค์ใหญ่มากพระมีน้ำหนักนะน้ำหนัก นัดยกนี่หนักมากเลยล่ะพี่จ๋า นี่จ้ะแขนถึงกระซุนเลยล่ะค่ะพี่เวลาที่ไลฟ์พระบูชานะคะเราต้องใช้มือเดียวค่ะพี่ในการจับอ่ะนี่ค่ะพี่ชมนะเดี๋ยวนะจะให้ชมภาพรวมๆอีกครั้งหนึ่งพี่ท่านใดมีไลน์นะคะพี่ทักทางไลน์ได้เลยค่ะนะจะส่งภาพให้นะคะพี่ค่ะค่ะ ตั้งก่อนนะจ๊ะพี่ โอเคนี่จ้ะ เดี๋ยววัดขนาดให้เลยนะคะพี่ขาสวยงามจริงๆค่ะองค์นี้สวยสมบูรณ์มากเลยวัดขนาดนะคะพี่เดี๋ยวยกก้นให้ชมอีกครั้งหนึ่งใต้ฐานองค์พระให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวยกใต้ฐานองค์พระให้ชมอันนี้นะคะพี่หน้าตักนะคะพี่ที่5นิ้วนะ5นิ้วเช่นกันจากนี้นะจ๊ะพี่ จะหลดฐานล่างนะคะอยู่ที่14นิ้วเลยค่ะพี่ขา14นิ้วเลยจ้ะเดี๋ยวชมใต้ฐานองค์พระนะคะพี่ พูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่ขานี่ใต้ฐานองค์พระเป็นดินไทยยังสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ไม่มีหลุดไปจากไหนเลยค่ะ จ้ะพี่แบบนี้เลยได้มาเดิมๆอย่างนี้ถ้าส่งนะคะนัดจะแพ็คอย่างดีเลยค่ะพี่สวยมากนะคะสำหรับพระ รัตนะอุ้มบาทองค์นี้นะคะพี่ราคานะคะพี่ 3,800 นะคะพี่ราคาจะต่างกันนะคะ 3,800 นะสำหรับรัตนะองค์นี้นะคะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักสอบถามลดราคาได้นิดหน่อยนะลดให้นะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่มาชม พระเครื่ององค์เล็กๆของเราค่ะพี่ขาพระเครื่องนะมีทุกวันละค่ะพี่นะคะพี่ค่ะมาชมองค์แรกก่อนเลยค่ะพี่เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่พระพุทธชินราชนะคะพี่ขา แป๊บหนึ่งนะคะนี่ค่ะ จับกระเช้ามาแบบนี้เลยค่ะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้ ค่ะพี่นี่ค่ะอย่างนี้นะจ๊ะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะพี่300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทวันนี้วันเสาร์นะคะนัดจะมาช้าหน่อยนะคะพี่เพราะทำภารกิจที่บ้านค่ะ นะคะพี่ค่ะทำงานที่บ้านก่อนนะคะนี่เป็นสบู่เลือดนะจ๊ะพี่วันเสาร์เราจะพบกันช้าหน่อยนะคะพี่ประมาณ8 โมงกว่าๆนะพอลง EP เสร็จน่าจะ8 โมงกว่าๆสบู่เลือดนะคะพี่300เช่นกันค่ะพี่ค่ะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่นะคะ300เช่นกันนะคะสำหรับองค์นี้300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300จ้ะ ต่อไปนะคะพี่นี่ค่ะเป็นพระปิดตาอันนี้นั้นไม่ทราบที่เลยพี่ว่าของที่ไหนนะคะได้มาแบบนี้นะคะคุณพี่ขาอย่างนี้เลย นี่ค่ะอุชฌานรงค์นะคะพี่ใต้ฐานองค์พระอุชฌานรงค์นะจ้ะ มีอุดนะคะพี่300จ้าต่อไปนะคะพี่เป็นจอบจ้ะจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้สวยนะคะพี่หาเนื้อออกสำริดนะ EP นี้ EP ที่109นะคืนกำไรให้ลูกค้า300จ้ะพี่จ๋า300นะจ้ะพี่จ๋าจ้า ค่ะพี่นี่จ้ะต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเราเนี่ยจ้ะพี่นี่ด้านหลังนะเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่มีเส้นคอนะ3เส้นด้วยกันนะคะพี่ด้านข้างนะคะนี่ค่ะใต้ฐาน ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้าพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะจ้ะพี่รอยจานนิดหน่อยลางๆนะคะพี่ต้องส่องกล้องเห็นนะคะส่องกล้องจะเห็นแน่นอน300จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่บุญจ้ะ หลวงปู่บุญนะคะพี่ขาหลวงปู่บุญจ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่ มีจานของหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่300เท่านั้นค่ะพี่สวยมากจ้ะพี่องค์นี้สวยนะจ๊ะ300เท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นลีลาค่ะ เป็นลีลานะคะพี่หลวงปู่บุญเช่นกันค่ะพี่ขาหลวงปู่บุญเช่นกันอย่างนี้จ้ะพี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ค่ะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300ต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทวด EP นี้นะมีอยู่1องค์นะคะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ เนื้อเขียวอมเหลืองนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้อย่างนี้เลยจ้ะพี่300จ้ะพี่จ๋า300จ้ะต่อไปนะคะพี่นี่จ้า ชมนี้เลยจ้านี่จ้ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ลงทองแบบนี้นะ97นะคะพี่เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขา300เช่นกันค่ะพี่300จ้ะพี่จ๋า300นะจ้ะต่อไปนะคะพี่ มาชมนี่จ้ะสมเด็จค่ะสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ขานี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้จับกระเช้าแบบนี้นะคะพี่ข้างหลังมีรอยยับย่นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่อย่างนี้ค่ะ300บาทเช่นกันจ้ะพี่300บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นวัดระฆังเช่นกันค่ะพี่ขา เนื้อแบบนี้นะ องค์ที่2นะคะพี่องค์ที่2เดี๋ยวนะจะ เขียน number ไว้เลยจ้ะไม่งั้นจะจำผิดจ้ะองค์ที่2นะคะพี่ค่ะพี่ขา300บาทเช่นกันจ้ะองค์ที่2นะค่ะพี่ใส่ถุงไว้ด้วยเพราะว่ากลัวหน้าพระชำรุดจ้ะพี่จ๋ากลัวหน้าพระชำรุดนะช้าหน่อยนะพี่นะ องค์ที่2จ้าต่อไปนะคะพี่ขานี่จ้ะชม วัดเกตจ้ะพี่วัดเกตองค์ที่1นะพิมพ์เข่าตุ่มนะพี่นะ นัดก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นหากันหรือเปล่าเนี่ยแต่สวยนะคะพี่ด้านหน้านะด้านข้างนะคะพี่ องค์ที่1นะคะพี่องค์นี้นะจ้ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขา ค่ะ300เช่นกันจ้ะองค์ที่1นะพิมพ์เข่าตุ่มนะคะพี่องค์ที่1นะจ้ะ300เช่นกันค่ะเวลานัดไลฟ์พระสมเด็จต่อไปนี้จะใส่ถุงไว้เลยค่ะพี่เพราะกลัวว่าเดี๋ยวพระจะไม่สวยมีริ้วรอยนะคะแต่พี่จ๋าองค์ที่2จ้ะองค์ที่2นะวัดเกตเช่นกันจ้ะ จ้ะจ้ะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ300จ้ะพี่จ๋า300เช่นกันนี่องค์ที่2นะคะพี่จ๋าองค์ที่2เข่าตุ่มองค์ที่1เนาะองค์นี้องค์ที่2จ้ะพี่ เสียเวลาหน่อยนะคะพี่ขา จ้ะเมื่อกี้องค์ที่1แล้วจ้ะต่อไปนะคะพี่องค์ที่3จ้ะพี่จ๋าองค์ที่3นะเนื้อหาแบบนี้เลยจ้ะวัดเกตองค์ที่3นะคะพี่ จ้า ค่ะ ที่ท่านใดชอบนะทักหานัดได้เลยองค์ที่3จ้ะ จ้ะพี่จ๋า ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นผงกระดูกผีค่ะวัดโพท่าเตียนจ้ะพี่จ๋าวัดโพท่าเตียนนะอันนี้เป็นเนื้อสีอย่างเงี้ยค่ะสีออกแดงๆหน่อยเนี่ย นะคะได้มาแบบนี้นะได้มาใหม่นะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะ300จากวัดโพธาเตียนนะ300องค์ที่1นะมี2องค์นะคะพี่แล้วก็มีองค์สีดำจ้ะพี่สีดำจ้ะ จ้ะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300เช่นกันจ้ะ ค่ะ300เช่นกันต่อไปนะคะพี่เป็นบางขุนพรหมค่ะ ขออภัยนะคะพี่เป็นบางขุนพรหมนะคะพี่เนื้อหาแบบนี้เลยเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะ300เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ300นะคะพี่สำหรับบางขุนพรหมนะจ้าพี่ต่อไปเป็นรูปหล่อจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ค่ะพี่ท่านใดยังไม่ได้ไปนะสวยมากเลยจ้ะองค์นี้นะเป็นนวะนะคะพี่ EP นี้